กิว มันไม่ใช่แค่สีนะมันแตกไปถึงข้างบนนี้นะ จะซ่อมอย่างดีและไฟมีปัญหาก็น่าจะอยู่ประมาณ 300,000 นะพี่ ในกรณีที่จบก็คือ3ชิ้นประมาณ 500,000 กูออก2ส่วนออก1ส่วนไหม
ได้
ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ดีเจภูมิโพสต์คลิปเผยสภาพรถหรูคันสวยโดนชนด้านหน้ามีรอยเสียหาย พร้อมแคปชั่นว่าคุณเอารถมาชนแลมโบกินีของผมทำไมครับ โดยในคลิปดีเจภูมิบอกติดตลกด้วยว่าคุณไม่ต้องกราบรถผมนะครับ เดี๋ยวคนจะมาด่าผม ทำไมคุณทำรถผมแบบนี้ครับ ด้านน้องที่ชนรถดีเจภูมิก็คอมเมนต์ด้วยว่าผมขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดง ไม่ใช่ตัวแสดง
ไม่ใช่ตัวแสดง
ทำไมกูเป็นเด็กอ้วนทุกวันเลยวะไปยังอันนี้คือแจกให้พี่บอลปะ ป้าขา
บ่เป็นหยัง
อุ้ยเจ้าชิต เอาจะมานั่งหลังเปล่ามานั่งหน้าไหม
บ่เป็นหยังเขาเข้าใจ มันจะไปไหนกัน
แก้วแดงอ่ะ
อยู่หลังรถ
เอาของมาครบยัง
แล้ว
เหลืออะไรปะ อันนี้เอามาแล้ว
ก็ไปเติมน้ำมันก่อนเลยเนี่ย
โอเคได้
ผมแล้วหัวใจ
แล้วพี่ภูมิอ่ะ
เดี๋ยวมารับเดี๋ยวไปเติมน้ำมัน
โอเค go
Let's go
ไปไป ของจริง
อย่าเพิ่งถอยอย่าเพิ่งถอยนะ
เดี๋ยวไอ้นี่ลงไปดูเร็วลงได้ปะ
ไม่ถอยก่อนถอยออกมานิดนึงได้ปะ
ได้
ถอยต้องถอยหลังไอ้มึง ก่อนอยู่ก่อนไม่ได้ละ
เดี๋ยว
ไม่ได้ละ
เล่าก่อน400,000ได้ฟิล เอาแล้วน้องกูเงินเดือน ทั้งชีวิต
ทางนี้ไม่ได้เลยมึง
เอาไงใครเดี๋ยวต้องไปทางลงฝั่งนั้นดิ
ถอยได้ปะ
ได้แหละไม่เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน เอารถเข้าไปก่อนแล้วค่อยโทรบอกพี่ภูมิแล้วเราค่อยมาดู ไม่กล้าซื้อหมดแล้ว ไม่รู้ โทรหาแกไหม
บอกแกก็ได้
เอาไงอ่ะ
ต้องบอกแหละ
ฟิว มันนึก
แต่ยังไงก็ต้องบอกอยู่ดี
เรื่องนี้รู้แล้วนะ ทำไมวะ
โทรบอกพี่ภูมิปะ
ต้องบอกแหละพี่
ทำไมมันเข้าเนื้อเลยเนี่ย
ทำไมผมไม่เห็นว่า
ไม่ยังไงเราก็ต้องบอกอยู่ดี
มึงจะบอกว่า
ก็คือโทรพี่ลุงครับ เมื่อกี้ผมถอยรถมาชนแลมโบ ฮัลโหลครับพี่ผมครับ เมื่อกี้ผมจะเอารถไปเติมน้ำมันนะครับคือผมถอยรถออกมาแล้วแบบไปชนแลมโบนิดนึงอะครับ ใช่ครับพี่ ใช่ครับสะกิดข้างหน้าเนี่ยครับคือล้อหลังมันไม่พ้นนะครับ
ได้ของเก็บรอบก่อนเท่าไหร่นะรอบก่อน400,000
ไม่รู้ว่าพี่ภูมิเหมือนจำไม่ได้ว่าเป็นแสนด้วยเห็นพี่ภูมิบอก
ไม่เขา
ตอนที่เขาไปชน
400,000รอบนั้น
400,000เลยเหรอ
เพราะมันกระจกมันร้าวเขาบอกพี่
เชี่ย ไม่หรอกมั้งคอนไม่น่าแต่มันกูไม่รู้แต่คือมันนึกอะคือมันนึกอะ
เดี๋ยวลองให้แกลงมาดูก่อน
ไม่น่า ปกติก็ออกได้แล้วทำไมมันไม่ออกไม่ได้
มันรีบมากไม่ค่อยได้ดูเพราะว่าเราอ่ะจะชอบดูแต่ฝั่งนู้นไง
เนี่ยมันเป็นทางยาวอย่างเงี้ยเนี่ย ต้องรับผิดชอบเลยกันเนี่ย คือมันไม่มีประกันนะมึงคันเนี้ย
ใช่อันเนี้ย
คือมันต้องจ่ายสดเท่านั้นมั้ง
แสนเลย
อันนี้กูไม่รู้นะแต่ว่า
500,000ทำไงอ่ะ
โทรบอกแม่ก่อนได้ไหม
แม่จะว่างไหมเนี่ยเครียดเดี๋ยวแม่เครียดเลยเครียด
ก็ต้องบอกแม่แหละถ้ามันเป็นแสนจริงๆอ่ะ
ขึ้นมายืนคุยดีๆไหมล่ะ
ใจเย็นใจเย็นเผื่อมันอาจจะถูกกว่านั้นก็ได้
ฮัลโหลครับแม่ ครับ ก็จะไปทำงานนี่แหละแต่แบบ เอารถมา ชนแลมโบ จะโทรบอกก่อน ก็ประมาณแสน โอ้โหอะของบอกไปต้องไปประเมินราคาเลย มันน่าจะแสนเดียว ครับ
แม่ว่าไง
แม่ก็บอกว่าจะทำยังไงทำไมไม่ดูเลยก็ดูแล้วนะ แต่ไม่น่า
เดี๋ยวให้พี่ภูมิคุยกับพี่กบแล้วก็นัดวันเพราะว่ามันน่าจะ
มันอาจจะไม่รู้มันอาจจะพอซ่อมแซมอะไรได้มั้งมันอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรือเปล่ากูไม่รู้แต่ว่าสำหรับกูก็คือกูได้รับสารมาเมื่อกี้กูเครียดมาก คือเขาบอก500,000คือขั้นต่ำอ่ะ
ไม่หรอกมั้งกูว่าคุยได้แหละอาจจะแบบยังพี่ภูมิอาจจะจ่ายไปก่อนแบบ500,000รอบเดียวแล้วมึงถ้าแบบว่า แกก็คงนั้นก็คงไม่ใจดำใจร้ายขนาดนั้นหรอกว่า
ฟิว มันไม่ใช่แค่สีนะมันแตกไปถึงข้างบนนี้ไหมน่ะ โอ้ย
เมื่อกี้ผมถอยแล้วมันไม่พ้นนะพี่คือผมไม่เห็น
มันบุบลงไปเลยอ่ะ
คือ
ว้าว
ผมไม่เห็นจริงๆครับ
ถ่ายรูปส่งไปพี่กบดูก่อนพวกมึงต้องระวังนะเพราะว่าหลายทีแล้วนะครั้งที่แล้วก็เบียดเอาไอ้เซ็นเซอร์ประตูพัง ครั้งนี้วงกว้างรถยาวเดี๋ยวพี่โทรหาพี่กบก่อน สวัสดีครับพี่กบ กบพอดี เนี่ยลูกน้องผมเขาขับรถแรปเตอร์มาเบียดแลมโบผมอยากรู้ว่ามันค่าซ่อมมันแพงไหมเดี๋ยวผมเปิดกล้องให้ดูแผลก่อนนะพี่กบนะเมื่อกี้ผมส่งไปในไลน์พี่กบไอ้นี่ตัวดีเลยนี่ไอ้ฟิลเนี่ยพี่เป็นแผลตรงนี้ตรงนี้ถลอกหน่อยแล้วก็ผมไม่รู้มันไปดันตรงตัวไฟด้วยหรือเปล่าผมไม่รู้กันชนมันเป็นคาร์บอนนะตรงนี้มันเป็นคาร์บอนเคฟลาร์
เอามีแค่นี้ใช่ป่ะ
ครับ
มีแตกไหมลุง
ไม่รู้ครั้งที่แล้วที่ผมชนอ่ะมันชนเบาแต่ว่าพอมันเบียดหน้ากันชนเข้าไปอ่ะมันไปดันไฟและไฟมันแตกข้างในครั้งที่แล้วชนเบาๆอ่ะมันโดนค่าไฟไปเป็นแสนเหมือนกัน
ถ้ามันเห็นแค่นี้มันก็พอซ่อมได้นะลุง
ครับ
ถ้าไม่มีอะไรแอบเข้าไปแตกข้างในนะ
ต้องเอาไปทำไงต้องเอาไปแกะดูเหรอถ้าเกิดว่ามันไม่หนักเท่าไหร่แล้วถ้ามันหนักมันก็ประมาณเท่าไหร่พี่กบ
ถ้ามันหนักใช่ป่ะเอากลมๆเลยนะไฟที่ตกประมาณ150,000 150,000
ต่อคู่หรือต่อดวง
ต่อดวงต่อดวง
ต่อดวง
แล้วถ้ากันชนถ้ามันแตกใช่ป่ะถ้าต้องเปลี่ยนข้างหน้านะถ้ามันไม่ได้แอบแต่ไม่น่าคิดถึงขนาดนั้นนะก็อยู่ประมาณ150,000
โอ้กันชนหน้าก็150,000ก็คือถ้าเกิดเราไปถอดแล้วก็มันไม่มีอะไรก็ไม่น่ายากแต่ถ้าเกิดว่าจะซ่อมอย่างดีและไฟมีปัญหาก็น่าจะอยู่ประมาณ300,000นะพี่
ยังเลยเข้าไปอีกที่บางคนด้วยบางคนด้านขวา มันเคาะไม่ได้ เปลี่ยนทั้งชิ้น
แพงไหม
ก็150,000
แล้วงี้พี่กบว่างวันไหนเดี๋ยวผมเอารถเข้าไปให้ดูได้ไหม
ได้ ก็สะดวกทุกเมื่อเลยมาได้
โอเคเดี๋ยวผมโทรนัดกับพี่กบอีกทีนะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่กบครับก็อันนี้น่าจะเป็นเรียกว่าในกรณีที่จุดก็คือ3ชิ้นประมาณ500,000เดี๋ยวมึงอยู่ตรงนี้ก่อนเลยกูจะถ่ายวิดีโอมึง ลง story คุณไม่ต้องกราบรถผมนะครับ เดี๋ยวเขาจะด่าผม ทำไมคุณทำรถผมอย่างนี้ครับเนี่ย
โอ้ยแบบ
เป็นไง
เหวอดิบอกแม่แม่แบบบอกว่าทำไมไปทำอย่างนั้นนะลูก
ปั่นมันหน่อยปั่นมันหน่อยไม่คือ
บอกแล้ว
เรื่องคือเวลาชนอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราไม่ลงโทษเลยอ่ะมันก็เคยชินเพราะไอ้ฟิวเนี่ยชนเซ็นเซอร์ประตูพี่หักไปแล้วแรปเตอร์เนี่ยไปเบียดนู่นเบียดนี่บ่อยมากแล้วรอบนี้คือกูไม่เคยหักตังค์มันเลยนี่เบียดแลมโบกูแล้ว แต่กูไม่อยากเอาตังค์มันหรอกแต่อย่างน้อยควรจะแบบให้มันกลัวหน่อยครั้งหน้ามันได้ระมัดระวังมากขึ้นเดี๋ยวกูไปปั่นต่อนิดนึง มาเก็บ
ได้ละ ไป
โอเคฟิลเราน่าจะเอาเข้าไปได้ มันเดือนนี้แล้วมึงได้คิดไหมว่ามึงอยากจะ รับผิดชอบหรืออะไรไงบ้าง
ได้พี่ผมไม่รู้ราคาเท่าไหร่
ก็มันต้องเอาไปรื้อก่อนนะแต่ว่างี้ไหมเอาแบบไม่อยากได้ตังค์หรอกนะแต่ถ้าเกิดว่ามึงกูไม่มีบทลงโทษมึงเลยมึงก็จะเบียดไปเรื่อยมึงทำไปเรื่อยหลายทีแล้วเนี่ยกูออก2 ส่วนมึงออก1 ส่วนไหม
ได้
โอเคเหรอ
ได้
ถ้าเกิดชิ้นหนึ่งก็150,000มึงก็ออก50,000กูออก100,000ถ้าเกิดครบ3 ชิ้นเลยมึงก็150,000 300,000 150,000ไหวไหม
ได้พี่เดี๋ยว หักเงินเดือนไปก็ได้ครับเดี๋ยวเมื่อกี้ผมโทรคุยกับแม่แล้ว
อ๋อคุณแม่ช่วยได้ฮะหักเงินเดือนมึงสะดวกเท่าไหร่
2000
20,000
2000
20,000ถ้าเกิด3 ชิ้นนี่มันต้องติดกูประมาณ8 ปี8 ปีผ่อนหมด กลัวป่าวะแม่งไปเล่นมอเตอร์ไซค์กูอีก โอเคงั้นเอางี้ครับก็เดี๋ยวอีก2 วันเราไปให้พี่กบตีราคากันจริงๆนะที่อู่ว่ามันจะจบด้วยราคาเท่าไหร่หวังว่าไม่แพงเพราะว่าแลมโบแม่งซ่อมแพงจริง ป่ะ
โอ้โห ไอ้รถสีสวย
สวัสดีครับพี่กบสวัสดีครับพี่หมี
สวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นพี่หมีก็เป็นเจ้าของอู่สีเพนกวิน
บอดี้เพนครับ
เพนกวินบอดี้เพนนะครับวันนี้ก็เลยเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญแนะนำหน่อยเพราะว่าลูกน้องบังเกิดเกล้าผมเอารถผมมาเบียดแลมโบผมชนทีพัง2 คันเลยหนักไหมพี่กบสภาพจริงอ่ะ
ตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยเราจะมีตรงเนี้ยชัดเจนเลยนะก็คือข้างนอกเนี่ยแต่ว่าที่พี่หมี
แล้วมันก็ยุบลงมา
ใช่
อ๋อมันตอนนี้มันยุบมัน
ยุบลงมา
ประเด็นคือมันยุบลงไปด้วย
โอ้โหนี่มัน ยุบลงไป ยุบนี่แปลว่าอะไรพี่เหล็กมันโดนมันดัดลงไปหรือไง
เหมือนวิธีการชนพอชนแล้วมันงุ้มลงไป
โดนเหยียบอ่ะโดนไดโนเสาร์เหยียบอ่ะ
เพราะนั้นมันอาจจะต้องดัด
มึงมานี่เลยมึงเอากล้องให้คนอื่นถือเลยไอ้เหี้ยตัวนี้เลย
แล้วก็ที่กลัวก็คือกลัวไฟขาไม่รู้หักหรือเปล่า
คือครั้งที่แล้วผมจำได้ที่เป็นข่าวอ่ะมันมีรถกระบะถอยมาชนรถผมนิดนึงถอยตรงเนี้ยบุกไปหน่อยไม่เหมือนไม่เยอะแต่พอประกันตีราคา 400,000 บาท เพราะว่าเขาแกะออกมาข้างในไฟมันแตกหาไฟมันแล้วสั่งใหม่2ตัวมันอยู่ประมาณ 300,000 กว่าบาท
ก็กลัวชิ้นนี้ไอ้ชิ้นเนี้ยมันจะเป็นมิเนียมเสร็จแล้วมันเคาะไม่ได้นะพี่หมีเนาะหรือเอาจริงๆก็ได้เหมือนกัน
ไม่เอา
มันก็จะอยู่ได้ไม่นาน
รถผม ไม่เคาะเผื่อผมจะขายต่อจะได้แบบไปสภาพดีเลย
เชื่อไหม ถ้าพี่ไม่เคาะเนี่ยนะแล้วถ้ามันตามแบบ worst case scenario นะลูกน้องพี่เจ๊งเลยนะ
ดีลกันแล้ว
อ๋อเหรอ
ผมจ่าย70ลูกน้องจ่าย30 450,000ผมจ่าย
อ๋อ อือ
300,000 เขาจ่ายแค่ 150,000 เขาจ่ายแค่ 150,000 ไม่เยอะหรอกนะ
อย่างนั้นนะยังไม่รู้
แต่จริงๆเบื้องต้นผมต้องให้ลูกน้องมารื้อดูก่อน
ใช้เวลานานไหมพี่รื้อ
ก็ประมาณชั่วโมง
ไม่นานแล้วก็ไม่สักชั่วโมงแล้วพี่กบเราเปิดวงหน่อยไหมเผื่อทางบ้านคิดถึงอยากเห็นพี่กบเต็มสูบเหมือนเดิม
เราต้องจับเวลาอีกแล้วเนี่ย
เต็มระบบเต็มระบบกบเต็มระบบ <laughs> ทำรายการรถมา20 ปีไม่มีใครเคยทักเลยแดกเหล้าเมา EP 3 ล้านวิวรู้จักกันทั่วประเทศเลย
ตรงนี้ตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ไอ้มันไม่ได้ว่ะจะได้ดูด้วยข้างในแลมโบจริงๆแล้วมันเป็นยังไง
ได้
ข้างในนี้น่าตื่นเต้นดิ
ก็มึงก็รอดูเลยก็เอาแบบเรียวๆเลยนะคุณผู้ชมก็คือว่าเดี๋ยวเราถอดแล้วก็มาดูเลยว่าราคาเท่าไหร่พี่หมีก็ตีเลยจบเลยวันนี้โอเคครับไป
ครับ
โอ้เชี่ยร้อนชิบหายเลย
ร้อนพี่ร้อน
ก็น่าสักชั่วโมงนะพี่กบ
ใช่สักชั่วโมงก็น่าจะหลุดแล้วนะ
เหลวไหมชั่วโมงนึงเหลวไหม
เหลวเลยละเหลวเลยละได้ตัวอยู่
<laughs> พี่หมีครับแถวนี้ไม่ทราบพอมีร้านไหนขายพวกเครื่องดื่มอะไรไหมพี่
เดี๋ยวผมให้เด็กผมจัดการให้ดีกว่า
โอเคได้พี่เลขาพี่ขอบคุณครับพี่หมีเอามาสักชุดใหญ่ชุดหนึ่งเดี๋ยวพี่หมีนั่งดื่มด้วยกันเลยนะ
เอาชุดใหญ่ๆเลยนะพี่
ได้ครับ
นะ
หมี
คุกกี้คุกกี้จัดเครื่องดื่มมาให้หน่อย
Take your time. I'm not gonna make you climb down. Digging deep down to turn out. You say I'm not your kind. Come on, you didn't think I would find out. Pick a side or fade out.
โอ้ เด็กพี่เหรอครับ
ลูกน้องครับ
โอ้
ตาย
เท่าหัวเด็กเลยนะพี่
ทำไมมาแต่ละทีไม่เคยเจออย่างเงี้ย
โอ้โห มี
น้ำค่ะน้ำข้างล่าง
อ๋อครับครับเอาน้ำเปล่าก่อนแล้วกันนะวันนี้กูบอกเลยกูไม่ขับรถกลับบ้านนะครับผมอย่ามาดราม่าใส่ผมนะครับผมไม่ดราม่านะครับผมโอ้โหโอ้โห เลขาพี่เป็นคนกวนตีนนะครับผมทำงานมานานนะครับที่นี่คุณ
สองค่ะ
2 ปี
2 วัน2 วัน
<laughs> ไม่ได้อยู่นาน
ยิ้มเลยชอบ
โฟกัสโฟกัสโฟกัสพอดีผมนัดน้องชายคนมาเป็นเขาทำรถมือสองแชมป์300 อาจจะได้เห็นวันก่อนเนี่ยมีคลิปหนึ่งเอาซูเปอร์วิลไซด์ตอนเด็กๆเนี่ยผมจำได้ผมกับเพชรจ้าเนี่ยไปงานมอเตอร์โชว์10 ปีแล้วนะคือแบบตกใจมากแล้วทุกคืนคือนั่งจัดวิทยุก็คือดูแต่รถคันนี้มันเป็นรถที่แบบว่าไม่มีความเป็นซูเปอร์เหลือแล้วพี่กบเดี๋ยวเนี่ยใกล้จะมาแล้ว
เดี๋ยวเขาจะมาใช่ป่ะ
คือผมมันติดอยู่นิดเดียว
ก็อยากเห็นเหมือนกันวิวไซต์ตัวเป็นๆมันเป็นยังไง
ใช่100 คันในโลกเมืองไทยมีอยู่แค่2 คันแต่มีปัญหานะว่าช่วงล่างไม่ดีแล้วก็มันมีคนเดียวที่จะทำได้
เอ๋
มึง <laughs> แล้วพี่กบก็ชอบเล่นรถคลาสสิกถูกไหมคันนี้ของพี่กบใช่ไหม
คันสีฟ้า
ขอดูได้ไหมเอาเถอะมาดูนะพี่หมีอันนี้พี่ซื้อมาเท่าไหร่
ได้ ไม่บอก หลักหมื่น
ตอนนี้เท่าไหร่พี่หมี
โอ้ผมว่าตอนนี้ขายก็น่าจะมี500,000ขึ้นไปอะครับ
5-6 แสนเลยเหรอ
ใช่5-6 แสนขึ้นไป
อันนี้กี่ปีครับคันนี้โอ้โห
20-25 ปี
ซื้อมาหลักหมื่นตอนนี้นี่อาจจะมี 5-6 แสนแล้วนะครับผมก็คือราคาขึ้นตามกาลเวลาเสน่ห์ในการขับขี่เป็นไงพี่กบ
มันขับแล้วมันแบบมันตรงยุคกับเราอะใช่ป่ะผมก็อายุประมาณเนี้ย25 26
ไม่ใช่แล้ว บางทีการเข้าเกียร์ได้ยินเสียงแบบคลัตช์เกียร์เข้าได้ยินเสียงเหล็กกระทบกันนะคลุบคลับคลุบคลับมันแบบมันขลังอันนี้คือของลูกค้าพี่หมีอันนี้รุ่นอะไรครับพี่
สนุก
อันนี้เป็นรุ่น2002
อันนี้เก่ากว่าไหมครับ
เก่ากว่าครับ
โหนี่เก่ากว่าอีกแล้วพวกนี้นี่คือมันเป็นงานศิลปะแล้วใช่ไหมก็คือว่าขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของลูกค้าเลยโอ้แต่ผมชอบคันนี้นะเพราะว่าสีมันเหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์ผมเลย
ใช่ครับ
พี่ขี่มาใช่ไหม
นี่
มันคืออะไรอ่ะ
เขาเรียกว่า Sicilian Orange
มันคือรถอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นมอไซค์ Lambretta V200 Special อันนี้คือมันเป็นรถใหม่นะพี่มัน
แต่หน้าตามันเหมือนรถเก่า
ใช่คือประวัติศาสตร์ของมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อเนี่ย Lambretta เนี่ยมันคือ70 ปีแล้ว
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยคือรู้สึกว่าบริษัทเขาเนี่ยเป็นบริษัทที่ทำพวกเครื่องเหล็กชิ้นส่วนให้กับเครื่องบิน แล้วเขาก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพวกรถลาดตระเวนในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่2แต่คือทำเป็นแบบใหม่เลยอ่ะคอนเซปต์เขาก็คือ
อ๋อ
Wonderful Retro ก
คือค็อนเซ็ปต์ของคันนี้ใช่ไหม
ใช่ พวกนี้เป็นรถแบบแบรนด์คลาสสิกอิตาเลียนเลย
อ่าฮะ
แล้วก็คล้ายๆกับรถของพวกพี่หมีแล้วก็พี่กบอ่ะก็คือสมัยนี้เนี่ยหายากมากนะครับ Lambretta คลาสสิกเนี่ยราคาขึ้นไปล้านกว่าบาทแล้วนะและคำว่าคลาสสิกเนี่ยผมชอบตรงที่ว่าฝรั่งเขาเรียกว่าเป็นรถ timeless
ไม่มีเก่า
ไม่มีกาลเวลา อย่าง Ferrari เขาบอกไม่มีคำว่า old Ferrari ไม่มีคำว่า Ferrari เก่า มีแต่คำว่า classic Ferrari เพราะฉะนั้นรถอย่างเงี้ยคือดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ ผมคิดว่าซื้อเก็บเอาไว้เนี่ยขับเล่นได้เก๋ๆหล่อๆแถมในอนาคตดีไม่ดี ราคาจะขึ้นได้ด้วย เจ๋งมากเจ๋งมากคันนี้อ่ะเดี๋ยวรอแกะแล้วได้ดู เฮ้ยพอดีนี่ไงมาแล้วน้องชายผมพี่แชมป์300 โอ้โห แม่ซุปเปอร์โคตรเท่
Hop in, we zooming, the package be booming. Yeah, we got it, we got it, got it. She picking and choosing in love with the moment. Yeah, we got it, we got it, got it. They cannot do what we doing. You see how we moving, we got it, we got it, got it. Mess with the squad, you try to try it. Go against us, I highly doubt it.
สวัสดีพี่แชมป์ โอ้โห มันโคตรอลังการพี่กบ
เท่ในรูปเลยอ่ะ
มันใหญ่มากอ่ะ
ครับ ใหญ่เยอะครับมันอ้วนกว่าเดิมเยอะมากครับคันนี้
มันยังไงอ่ะคันนี้มันยังไงพี่แชมป์เล่าประวัติหน่อยดิ
คือมันเป็นชุดแต่ง VeilSide ครับมี100ชุดในโลกส่งขาย
ครับ
40 ประเทศ อันเนี้ยมันเปิดตัวในปี 2008 ครับพี่มันจะมีอยู่
ครับ
2 คันในประเทศ มี number 00 เพิ่งเอาเข้ามาใหม่ แต่คันเนี้ยเป็นรถที่กำเนิดเกิดในเมืองไทย
อ๋อเหรอ
ใส่ part แท้มีใบ certificate ครบหมดครับ number 02 ครับ
นี่คือ part จริงหมดแล้ว VeilSide ก็คือสำนักแต่งระดับโลกที่ดังทั่วโลกใช่ไหม
ใช่ครับแต่ต้องบอกว่าเฉพาะ part อย่างเดียวตอนนั้นประมาณล้านกว่าบาท
ล้านกว่าบาทเลย
ไม่รวมติดตั้งพวกล้อเบรกอะไรพวกนี้ครับประมาณล้านกว่าบาท
ครับ แต่ที่พี่เห็นพี่แชมป์พูดก็คือว่าในรายการก็คือช่วงล่างมันเนี่ยต้องทำเยอะเลย
ใช่พี่
มันบอกตรงมากมันบอกว่า มากจำได้
ใช่ใช่ใช่ครับ
ช่วงล่างมันมาก
โอ้โห
นี่มาให้ดู VeilSide 4509 GTR Certificate ชุดที่ 2 จาก 100 ชุด คันที่ 2 มี 100 คันเท่านั้นนะครับผมเอาอย่างนี้ได้ไหมขออนุญาตพี่กับพี่กบไป test หน่อยได้ไหมครับ
ยินดีเลยครับยินดี
แล้วก็ถ้าเกิดว่างานเนี้ยคิดว่าพี่กบทำได้พี่กบสนุกกับมันเนี่ยผมจะรับเอาไว้ดูแลเองแต่ขึ้นอยู่กับคนทำเพราะว่างานนี้มันขึ้นอยู่กับว่าคนทำสนุกหรือเปล่าตอนที่พี่กบเก็บแลมโบคือเขาจะมีความสุขมากไม่รู้จะมีความสุขกับคันนี้เปล่า
ได้ครับยินดีครับพี่
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับครับผมครับ
ยินดีครับยินดีครับ
อันนี้ไทยไหม
นี่ Kevlar ทั้งหมดเลยครับ
ก็คือชิ้นนี้คือ Kevlar ทั้งหมด
ฝังสีออกมาเป็นลายนี้เลยครับ
ก็คือนี่คือเขาพ่นสีดำทับ Kevlar แสดงว่าชิ้นที่ไอ้ฟิวไปชนก็เป็น Kevlar
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ใช่ครับพี่
ใช่ Kevlar หมดเลยตอนแรกนึกว่า Kevlar แค่ชิ้นนี้แล้วก็ที่เหลือเป็นไฟเบอร์ไปทำสีก็คือ
เนี่ยเป็นเนื้อ Kevlar เนื้อ Kevlar แตกไปแล้ว
ตอนแรกคิดว่าเป็นไฟเบอร์กลาส
ไอเนี่ยคือ
Kevlar ครับ
Kevlar เจแท้หมดเลย
ใช่
ก็150,000ก็แค่50,000เดี๋ยวดูชิ้นอื่นด้วยว่ามีอะไรไหม เฮ้ยไฟล้าว
ไฟแล้ว
เชี่ยฟิว
ไฟล้าวอ่ะ อ๋อไม่ล้าวไม่ล้าวดูผิดดูผิด <laughs> เดี๋ยวเราไปขับรถของเราก่อนเดี๋ยวให้พี่หมีเช็คก่อน คืออันนี้เราไม่ได้ make แล้วนะนี่คือ Kevlar จริงตอนแรกกะว่าจะ make ว่าแม่ง ไม่แพงหรอกไอ้แม่งเสือก Kevlar จริงใจกูก็แป้วเหมือนกันเนี่ยพี่ไม่เอาเงินน้องหรอกไม่ต้องห่วงแต่ให้มันเสียวเล่นๆวันหลังจะได้ระมัดระวังหน่อยหน้าแม่งเจือนเลยรูปใหญ่เลย รูปใหญ่เลย เราไปก่อนดีกว่าพี่กบพี่แชมป์ขอพี่สัก10 นาทีนะ ขอบคุณครับ
จริงปะเนี่ย
ชิบหาย จริงดิก็เขาบอกไอ้เขาบอกอ่ะ
มันก็ต้องเปลี่ยนหมดอะ
ใช่ไหม
Hoppin', we zooming, the package we booming. Yeah, we got it, we got it, got it. She picking and choosing in love with the moment. Yeah, we got it, we got it, got it. They cannot do what we doing. You see how we moving, we got it, we got it, got it. Mess with the scar, you try to try to go against us, I highly doubt it. All of my bros, we got it, got it. They know for sure, we got it, got it.
ไม่รู้อยู่ไหน
ไม่น่ามีซุปเปอร์ให้ดูแค่นี้พอถ้าเกิดว่าซื้อไม่ซื้อเดี๋ยวค่อยมาเป็น EP ใหม่ตอนนี้กลับไปทางอู่นู้นก่อนว่าไอ้ฟิลเป็นไงบ้างสถานการณ์ตอนนี้เดี๋ยวให้สติ๊กเกอร์มันปั่นต่อเพราะว่าถ้า Kevlar แตกนี่ก็หนักอยู่มันคิดว่ามันต้องจ่ายอยู่กูนี่แหละหนักสวยจัง
รับประกันความลีนลดเร็วที่สุดดีที่สุดธรรมชาติที่สุดกับ Slim Set 7 วัน 21 มื้อ 1,999 บาทส่งได้แล้วทั่วประเทศ
คือมันต้องเปลี่ยนจริงๆใช่ไหมพี่หรือว่า
เนื่องจากกันชนรถรุ่นนี้ครับมันเป็นเนื้อคาร์บอนทั้งชิ้นมันก็จะมีวิธีการที่มันทำมากกว่าเดิมอีกนิดนึงแค่นั้นเอง
ครับ
แพงไหมครับ
มัน ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะได้ 100% หรือเปล่า
ก็ต้องลองดูไม่ต้องกังวล
จาก500,000นี่ลดได้เท่าไหร่ครับประมาณ490,000อะไรเงี้ย
ประมาณนั้นนะครับ เห็นเนื้อคาร์บอนไหม
<laughs>
อ๋อตรงเนี้ยครับ
จริงๆเนี่ยเนื้อข้างในเนี่ยมันเป็นเนื้อคาร์บอน
อ๋อ
มองดีๆเนี่ย
เออว่ามันเป็นลายนี่ว่า
อันนี้เป็นชิ้นเดียวกัน
เนี่ย อ๋อนี่คือชิ้นเดียวกันอ๋อ
ใช่เนี่ยคือชิ้นเดียวกันเนี่ย
รถพี่หมีประมาณราคาเท่าไหร่
ถ้าเปลี่ยนคาร์บอนก็ 150,000ใช่ไหมพี่
โอ้กันชนนี่ก็มี 2-3 แสนนึงกันชนไม่ถูกแพง
Why are you crying?
โอ้เอาเรื่องอยู่นะพี่กบ
ทำไมกิน
เอาแล้ว โอเค
อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนั้น
อันนี้ เดี๋ยวผมรีบวิ่งไปซื้อกับแก้มให้เป็นไงพี่
พี่หมีตีราคาให้อยู่ครับ
อ๋อ
ครับสบายสบายนะได้ข่าวว่าเป็นเคฟล่าหมดเลยเนี่ย
อ๋อหรูหรา
แต่อันนี้ชุดอิมซ่าชุดเนี้ยรอบคันเนี่ย2 ล้านบาทขยันทำงานนะฟิว <laughs> คุกกี้ แถวนี้มีเซเว่นไหม
หน้าปากซอยค่ะ
โอเคโห หิวเลยหิวกับแก้มเลย
พี่หิวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมไปซื้อพวกขนมโซดามาให้
ดูแลดีๆอ่ะ
ไปด้วยกันได้ไหมไปด้วยกันนะ
ไปด้วยกันค่ะ
ได้เดี๋ยวพาซ้อนแลมไป
แลมโบ
แลมเบรต้าแลมเบรต้า
โอเคครับ
อิตาเลียนเหมือนกันมีแลมโบต้องมีแลมเบรต้า บ๊ายบาย น้องคุกกี้ ถามจริงเหรอมีผัวยังเนี่ยมีผัวยัง
ยังค่ะ
ยังไม่มีผัวเหรอ
ไม่มีแม้แต่คนคุยเลยค่ะ
จริงเหรอนมเราใหญ่ขนาดนี้ไม่มีคนคุยได้ไง
เอ้ยมันเกี่ยวกับนมด้วยเหรอพี่
เกี่ยวเลยทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่นม แล้วสเปคหนูเป็นยังไง
ชอบผู้ชายทัศนคติค่ะ
ชอบอ๋อชอบผู้ชายทัศนคติหำใหญ่
ทัศนคติ
อ๋อชอบคนคิดบวก
ใช่ค่ะแล้วก็บวกบวก
บวก ไม่กลัวไม่กลัว
หมายถึงความคิด
อ๋อความคิดบวกบวก จริงแล้วพี่เป็นคน คิดบวกตลอดนะ
แปดบวก
ใช่เอ้ยใช่ เจ้า Lambretta V200 Special เนี่ยมันเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม มาในคอนเซปต์ที่เขาเรียกว่า Wonderful Retro กับสไตล์ที่แบบว่ายังคงกลิ่นอายของความเป็น Retro อยู่นะครับ ด้วยรูปทรงดีไซน์แบบฉบับเดิมๆของเขา บวกกับเทคโนโลยีใหม่ที่ใส่เข้าไปเต็มรถเลย มาพร้อมกับโครงสร้างเหล็กที่ใช้วิศวกรรมการออกแบบเครื่องบิน มาเป็นแนวคิดการออกแบบนะครับทำให้มีทั้งน้ำหนักที่เบา แถมยังดูแลรักษาง่ายอีกด้วย Lambretta V200 Special Wonderful Retro โอเคครับ เข้ากันดีมาก Lambretta กับ Lamborghini Italian style เหมือนกัน โอ้ยครับก็พี่หมีได้รื้อตรวจสอบชิ้นส่วนทุกอย่างแล้วนะครับก็รู้แล้วแหละว่าค่าเสียหายเท่าไหร่ลุ้นย่อมเหนียวเนี่ยไอ้ตัวดีมึงมานี่เลยฟิวมึงมานั่งฟังด้วยเลยชิ้นนั้นผมว่าน่าจะหลายแสนอยู่เอาละชะตากรรมของมึง1 ต่อ 3นะ1 ต่อ 3นะหมายเลขที่ออกครับพี่หมีเติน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 
แล้วต้องบอกแม่ถ้ามันเป็นแสนจริงๆ ผมไม่เห็นจริงๆ
ชิ้นนึงก็150,000มึงก็ออก50,000มึงออก100,000
ลูกน้องพี่เจ๊งเลยนะ
จริงๆเนี่ยเนื้อข้างในเนี่ยมันเป็นเนื้อคาร์บอน มองดีๆเนี่ยคนนี้ก็มี2-3 แสน
เนี่ยรอบคันเนี่ย2 ล้านบาทแต่ทำงานนะฟิล
เอาว่าผมคิดไม่ถึงหมื่นอ่ะไม่ถึงหมื่นอ่ะ
เฮ้ยหมายเลขที่ออกหลักพันเหรอพี่
ใช่ใช่ครับ
หลักพันได้ด้วยเหรอ
อันนี้มันซุปเปอร์คาร์นะมันแลมโบกินี่นะบวกเข้าไปอีกเยอะๆดิ
เดี๋ยว คือผมเนี่ยธรรมดาเวลาที่รถผมเสียเนี่ยเอาไปหาพวกเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านซ่อม Lamborghini ที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะคิดอยู่ชั่วโมงประมาณ 3,000 ถึง 5,000 นี่คือแค่ค่าชั่วโมงงานเขานะแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดสีมีปัญหาเนี่ยเรามาหาช่างสีที่เป็นมืออาชีพคนไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปหาแบบ Lamborghini อู่พี่หมีเนี่ยก็เป็นอู่ที่ผมมาซ่อมเสมออยู่แล้วทำสีคือแบบผมยกนิ้วให้แบบเป็นตัว top ของประเทศเลยแต่ก็เลยงงอยู่ว่าเฮ้ยเราก็ไม่เคยเอาแลมโบมาทำที่นี่ไงเผื่อว่ามันมีค่าใช้จ่ายอะไรพิเศษอ๋อหลักพันตายตาหลับเลย
สรุปไฟไม่แตกนะไม่มีอะไรแตกข้าง
ยัง
ใช่
ล่างข้างๆไม่โดนอะไรเลยก็มี
มันก็จะมีคานที่ต้องดัดขึ้นมานิดนึงครับ
นิดเดียว
ต้องระวังนะมึงอีกตัวนึงไม่ต้องยิ้มเลย ก็เรียกว่ารอดตัวนะครับตอนแรกก็คิดอยู่เหมือนกันเพราะครั้งที่แล้วที่ชนไปเนี่ยประกันตีมา 400,000 บาทแล้วชนประมาณนี้แต่ว่าโครงเหล็กมันดันแล้วทำให้ไฟแตกพูดไปทีแล้วพี่ก็พูดกับในทีวีตั้งต้นนี้แล้วว่าไม่ว่าบิลจะออกมาเท่าไหร่ก็คือกูไม่เก็บตังค์มึงหรอกท้ายแล้วคือมันคืออุบัติเหตุแล้วมึงก็คือพยายามมาช่วยงานกูหลายๆอย่างทุกวันเราเห็นว่าสังคมเนี่ยเรารู้ราคาทุกอย่างแต่ไม่รู้คุณค่าของเราเลยเราให้ความสำคัญกับวัตถุสิ่งของมากกว่าจิตใจและอารมณ์ของคนมันยังไงรถมันก็ซ่อมได้แต่จิตใจของคนเนี่ยถ้ามันพังขึ้นมาเนี่ยมันซ่อมกันยากครับถือว่าเป็นบทเรียนด้วยครั้งหน้าจะได้ระมัดระวังขึ้นแล้วก็ต้องขอบคุณพี่กบด้วยที่มาช่วยดูเคสนี้นะครับเพราะก็ทำให้พี่กบต้องเหนื่อยเสียเวลาและที่สำคัญคือขอบคุณพี่หมีด้วยครับที่รับเคสนี้แล้วก็ไม่ได้คิดราคาอะไรพวกเราพิเศษนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำพวกสีรถเนี่ยก็พี่ถือว่าเป็นมือหนึ่งเลยเพนกวินบอดี้เพน
ใช่ครับ
อยู่ที่สุขสวัสดิ์ซอย 2ใช่ไหมพี่ตรงตลาดเลยนะ
ใช่ครับ ตลาดอินดี้ดาวคะนองครับ
ตลาดอินเดียของน้องครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้ทั้งหมดนะครับนอกเหนือจากนั้นวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะ Lambretta V200 Special Wonderful Retro ก็ช่วงนี้โควิดระบาดอยู่นะครับอยากให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างปลอดภัยนะครับให้กำลังใจตัวเองให้กำลังใจคนรอบข้างเยอะๆอยากให้เราทำอะไรช่วยเหลืออะไรอีกก็บอกกันมาได้นะครับแต่ว่าก็อยากจะให้มันมีความสนุกสนานมาเรียกว่าเบิกรอยยิ้มให้กับคุณผู้ชมทางบ้านบ้างนะครับเพราะตอนนี้ก็อาจจะเครียดๆกันอยู่คิดถึงนะทุกคนเจอกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบาย พี่ก็อยากจะขอบคุณ FC แล้วก็ครอบครัวคนหัวครัวนะครับที่สนับสนุนรายการตลอดมาถ้าเกิดชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราได้ออกทำแบรนด์เสื้อผ้าของเราเองแล้วนะครับก็เป็นครั้งแรกเลยอันนี้เป็นลายใหม่ของเราตอนนี้การทำ YouTube มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับมันมีเรื่องของการติดลิขสิทธิ์เยอะมากทั้งภาพทั้งเสียงให้ดูว่าคลิปส่วนใหญ่ที่ทำของเราเนี่ยจะไม่ได้รับเงินเลยนะครับสปอนเซอร์ก็หายหมดในเมื่อเรายังอยากจะลงทุนกับคอนเทนต์ของเราทำคอนเทนต์ที่ดีนะครับตัดต่อที่ดีการทำเสื้อผ้าน่าจะเป็นหนึ่งในทางเลือกที่น่าสนใจนะครับเราไม่ได้มาขอเงินใครแต่ว่าถ้าคุณชอบในสิ่งที่คุณเห็นก็ฝากสนับสนุนด้วยกันแล้วกันนะครับตัวนี้ก็490 บาทนะครับใครสนใจ Line แอดข้างล่างนี้ปั๊บ หรือว่าช่องทางโซเชียลข้างล่างนี้กันแล้วกันนะครับ ส่วนคอนเทนต์อยากจะได้แบบไหนในอนาคตก็ request เข้ามาได้เช่นเคยเราดูแล้วก็รับฟังทุกๆคนขอบคุณครับคนหัวครัว